เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำนึง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีล้นพ้นดวงมา ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยได้ดลบันดาลพลัน ทุกคืนวันประสบสุขสิ้นทุกคลาย เราทุกคนจะสานต่อท่านก่อกิจ สิ่งท่านคิดปูวางแนวทางให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยและความรักจากทุกคน
วาระแห่งการเกษียณอายุราชการเป็นวาระหนึ่งที่งดงามยิ่งสำหรับผู้เกษียณอายุราชการ ซึ่งถือได้ว่านี่คือวาระของผู้ที่ทำงานอย่างภาคเพียร ได้เกษียณออกไปอย่างภาคภูมิ ดังนั้นในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2557 จึงเป็นวาระที่งดงามยิ่งอีกครั้งหนึ่งที่ชาวคลองบางกะสีทุกคนจะได้แสดงมุทิตาจิต คือการแสดงออกถึงความชื่นชมยินดีด้วยน้ำใสใจจริง ให้ผู้เกษียณอายุราชการได้เห็นว่า ความรัก ความเคารพ ความผูกพัน ได้ประทับในดวงใจของพวกเราอย่างไร และถึงแม้ว่า ท่านจะอำลาชีวิตราชการออกไปแล้ว ความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันก็จะยังคงอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป ด้วยท่านเป็นส่วนสำคัญหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนคลองบางกะสีเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้
เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทาน
นับว่าท่านเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง ซึ่งทำให้โรงเรียนคลองบางกะสีประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย บัดนี้ วาระการเกษียณอายุราชการเวียนมาอีกครั้ง พวกเราชาวโรงเรียนคลองบางกะสี ขอให้ท่านใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุข สมดังที่ท่านตั้งใจไว้ เราทุกคนจะร่วมสานต่อจากท่าน เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนคลองบางกะสีให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงตลอดไปในอนาคต
ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจให้ใครมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจให้ใครมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจ